สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมก็ได้นำพระสมเด็จบางขุนพรหมเอามาให้เพื่อนๆได้ชมและก็ได้ศึกษากันนะครับ พระองค์นี้นะครับเป็นพระที่ชำรุดนะครับ แต่เป็นชำรุดเก่านะครับ ไม่ได้ชำรุดใหม่นะครับ ก็เลยทำให้เราได้เห็นเนื้อในขององค์พระด้วยนะครับ พระองค์นี้นะครับเป็นพระบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายนะครับ เห็นไหมครับ จะมีความบางนะครับ พระจะบางไม่หนานะครับ แล้วก็ในร่องรอยของการก่อนการชำรุดเนี่ยนะครับ ทำให้เราเห็นระดับชั้นของผิวพระนะครับ อย่างถ้าเป็นเนื้อคนก็หนังกำพร้าเนื้อแดงนะครับไล่ลงไปก็เป็นถึงกระดูกอะไรพวกนี้นะครับ คือเห็นระดับชั้นของผิวนะครับ ก็ทำให้ดูง่าย เห็นไหมครับ ผมจะพยายามถ่ายให้ชัดๆนะครับ ส่วนเรื่องของความเหี่ยวย่นของเนื้อผิวพรรณพระเนี่ยเราเห็นได้ชัดนะครับ จากข้างนอกอยู่แล้วนะครับ พระก็จะมีคราบกุเนี่ยมาติดนะครับ ซึ่งติดค่อนข้างจะเอาออกยากมากนะครับ แต่ด้วยความที่ว่าตอนที่อยู่กับผมแล้วเนี่ย ผมจะไม่ได้ปรับปรุงล้างหรืออะไรพวกนี้ผมจะไม่ทำเลยนะฮะ เพราะว่าผมจะชอบพระความเป็นธรรมชาติของพระนะครับ ที่ผ่านกาลเวลามาผ่านสิ่งแวดล้อมที่ท่านเคยอยู่ในกุอะไรพวกนี้มันเป็นอะไรที่แบบว่าทำให้เราเนี่ยดูรายละเอียดและพิจารณาได้ง่าย ถ้าเราสังเกตจากทางด้านข้างขององค์พระนะครับ เราก็จะเห็นคราบกุที่มาติดนะครับเข้าไปอยู่ในซอกเล็กซอกน้อยนะครับ พวกนี้ทำความสะอาดค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็จะเห็นระดับของผิวพระนี่เห็นไหมฮะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของพระที่ชำรุดแตกหักเก่านะครับ ไม่ใช่ใหม่นะ แตกหักเก่านะครับ เพราะว่าคราบเนี่ย มันติด ลงในรอยหักอะไรพวกนี้ เหมือนกับทางผิวนอกเลย นะครับ เพราะงั้นเนี่ย พระองค์เนี้ย น่าจะแตกหักเก่าในกุ นะครับ สภาพของ องค์พระเนี่ย อ พอแตกหักเก่าเนี่ยเราก็พิจารณาจากรอยแตกหักนะครับ ระดับชั้นผิวขององค์พระเนี่ยก็เลยทำให้ ดู ได้ง่ายนะครับ แล้วก็ พิจารณา นะครับจากพุทธศิลป์ขององค์พระนะครับทั้งพิมพ์ นะครับทำให้ เรารู้ว่าพระบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายนี้นะครับ อนอกจากเก่าถึงยุคแล้วก็พิมพ์ก็ถูกต้องด้วยครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับเม็ดผงพุทธคุณนะครับเป็นเม็ดสีขาวเป็นก้อนๆเล็กๆนะครับกระจัดกระจายทั่วองค์นะครับ องค์นี้ก็ถือว่ามีเม็ดมวลสารนะครับพุทธคุณทั้งห้านะครับ กระจัดกระจายนะครับทั่วองค์เลยนะครับ ผมถือว่าพระองค์นี้นะครับอ ขอบชำรุดไปนิดนึงนะครับก็ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ ก็ยังดูดีกว่าเยอะนะครับเพราะผมเห็น คนที่ผมรู้จักหลายๆคนนะครับที่มี พระที่หักครึ่งเลยนะครับหรือว่า ได้ มาแค่บางชิ้นบางส่วนนะครับ ตามขอบตามมุมนะครับบางคนนี่ เอามาใส่ กรอบทองฝังเพชรเลี่ยมเลยนะครับ มีแค่บางส่วนนะไม่ได้ไม่ได้ว่าหักครึ่งองค์นะแค่บางส่วน นะครับ เขายังเอามาใส่เพราะว่าเขาถือว่าการได้ พระสมเด็จ วัดระฆังหรือบางขุนพรหมมาแค่เศษเสี้ยวหนึ่งเนี่ยก็ถือว่ามีบุญวาสนาแล้วนะครับ เพราะว่าเขามองว่า ในเศษเสี้ยวส่วนอันนั้นน่ะ มีพุทธคุณเนี่ยผ่านการ ปลุกเสก ผ่านพิธีมาจาก สมเด็จพุฒาจารย์โตแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นมงคล ที่สุดของชีวิตแล้วนะครับ การศึกษาเรื่องพระสมเด็จนะครับก็มีอาจารย์หลายๆท่านนะครับ ทำเป็นคลิปลงใน YouTube นะครับสอนผมว่าดีมากเลยนะครับเพราะว่าการเสนอแนวคิดแต่ละท่านเนี่ย มีความแตกต่างกันหรือว่ามีเขาเรียก คล้ายๆกันก็ดีนะครับผมมองว่า เป็นสื่อทำให้คนเนี่ย ที่มีความสนใจใน พระสมเด็จนะครับ ได้เรียนรู้และเข้าใจนะครับผมถือว่าดีมากๆเลยครับ ส่วนท่านที่ชื่นชอบนะครับ อาจจะมีพระสมเด็จแท้ๆสักองค์หนึ่ง หรือว่าไม่แท้ก็แล้วแต่นะครับ อยู่ที่ จังหวะและโอกาสนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าท่านเนี่ย ไหว้พระสวดมนต์นะครับ สวดชินบัญชร ทำมาค้าขายผมเชื่อว่า สมเด็จท่านนะครับมองท่านอยู่ นะครับและก็ ช่วยเหลือ ให้ท่านเจริญรุ่งเรืองได้เหมือนกันครับ อย่างพระเครื่องเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นกุศโลบาย นะครับเพื่อสืบพระศาสนา ให้คงอยู่ ไปเป็นร้อยๆ ปีเป็นพันๆปีนะครับ ครับเพื่อนๆก็ ในโอกาสหน้าผมจะนำพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายที่สภาพสมบูรณ์เอามานำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมอีกนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นกล้องสองเลนส์นะครับ อ่า เลนส์ใหญ่นะครับที่เราเห็นนะครับจะเป็นเลนส์ สามสิบ เอ็กซ์ นะครับ ก็ใช้ส่องดูรายละเอียดของอ่าองค์พระนะครับ แบบไม่เจาะลึกนะครับก็จะเห็นรายละเอียดขององค์พระทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตำหนิเป็นอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนอันเล็กเนี่ยจะเป็น หกสิบ เอ็กซ์ นะครับซึ่งจะเป็นเลนส์ที่เจาะทะลุทะลวงนะครับ ถ้าคนที่ ดูพวกพระเนื้อผงพระสมเด็จอะไรพวกนี้นะครับก็จะใช้ตัวนี้ในการเจาะดูเนื้อนะครับ จะให้รายละเอียด ดูแคลไซต์ดูอะไรมันจะให้รายละเอียดได้ดีมากนะครับแล้วก็จะมีไฟสองดวงนะครับเนี่ยครับทั้งซ้ายทั้งขวาเห็นไหมครับถ้าดู หกสิบ เอ็กซ์ ก็ปรับไปทางซ้ายนะครับดู สามสิบ เอ็กซ์ ก็ปรับมาทางขวานะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ก็จะเป็นแม่เหล็กแรงสูงนะครับที่ใช้ในการตรวจดูนะครับ พระสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับว่ามีผงเหล็กไหลไพดำผสมอยู่หรือเปล่านะครับก็จะใช้แม่เหล็กแรงสูงอันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นกล้อง พัน เอ็กซ์ นะครับที่ผมใช้อยู่นะครับใช้ดีมากครับตัวนี้ก็มีความเสถียรมากนะครับคือภาพอ่าไม่อ่า เขาเรียกอะไรไม่ไม่โคงเคงไปไม่โคงเคงมานะครับเจาะลึกเห็น นะครับทำให้เราเห็นอะลาโกไนท์นะครับการก่อเกิดของอ่าเนื้อปูนนะครับก็จะใช้ตัวนี้นะครับจะมีจอให้ดูนะครับ อันนี้เขาจะมีจอมาให้เลยนะครับ ก็จะสะดวกนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้โทรศัพท์นะครับแต่ถ้าเราใช้รุ่นนี้ พัน เอ็กซ์ นะครับก็จะ ใช้ ยู เอส บี ที่ต่อจากตัวกล้องเนี่ยนะครับเข้ากับโทรศัพท์นะครับ ในรุ่น Android นะครับก็เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็สั่งเข้ามาได้นะครับ กรอบพระรุ่นนี้เป็นกรอบ ชุบเงินนะครับลงยาฝังเพชรนะครับอันนี้ด้านหลังราคาอยู่สามร้อยบาทนะครับ นะครับถ้าเป็น ชุบเงินลงยาไม่ฝังเพชรก็สองร้อยนะครับ แล้วก็เป็นชุบทองฝังเพชรนะครับอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น ชุบทองฝังเพชรลงยาก็สี่ร้อยห้าสิบเหมือนกันครับ กรอบทุกอันนะครับมีความสวยงามนะครับ นะครับดูตาม number ได้นะครับ number ที่อยู่ด้านบนสิบสาม สิบสี่ สิบห้าเนี่ยครับผม สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดดูตาม number นะครับสามารถ สั่งของได้นะครับ พวกนี้เราจัดส่ง ให้ได้นะครับกรอบมีหลายลวดลายนะครับ แล้วก็ ชุบค่อนข้างหนาแล้วก็ทนนะครับ ไม่ไม่ลอกนะครับ ปกติผมก็ใช้กรอบพวกนี้นะครับใส่อยู่นอกเสื้อนะครับ ใส่อยู่นอกเสื้อแขวนเดี่ยว นะครับก็ให้ความสวยงามนะครับ อันนี้ก็มีทั้งลงยาไม่ฝังเพชรก็มีนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจ ก็สั่งเข้ามาได้นะครับ โดยผมมีช่องทางการติดต่อ ทั้งโทรศัพท์และก็ ไอ ดี ไลน์ จะสแกน คิว อาร์ Code ของ ไอ ดี ไลน์ ก็ได้ครับ พอเราติดต่อทาง ไลน์ ได้แล้วก็สามารถสั่ง ของได้ครับโดยบอก number ของกรอบนะครับ แล้วก็ โอนจ่ายธนาคารกสิกรโดยพิมพ์เลขที่บัญชีหรือสแกน คิว อาร์ Code ของบัญชีที่ผมส่งมาให้นี้ได้นะครับขอบคุณครับ การใช้น้ำยาทดสอบแคลไซต์นะครับ ให้หยดน้ำยานะครับเพียงหนึ่งหยดเล็กๆเท่านั้นนะครับ สังเกตการเกิดฟองนะครับ อย่างที่หนึ่งเลยนะครับไม่มีฟองแสดงว่าพระไม่ได้ทำจาก ปูนเปลือกหอยนะครับอาจจะทำมาจากเรซินนะครับ สองนะครับฟองเล็กเกาะติดอยู่ที่ผิวพระไม่ขยับไม่ขยื่นเลยนะครับจะเป็นพระใหม่นะครับสาม ฟองเล็กลอยขึ้นเร็วเป็นพระที่อายุอยู่ในหลักสิบปีนะครับไม่ทันยุคสมเด็จโตนะครับ สี่ฟองเล็กและฟองใหญ่สลับกันลอยขึ้นนะครับเป็นพระที่มีอายุ อาจเป็นพระที่อยู่ในยุคปลายหรือยุคกลางที่ทันสมเด็จโตครับ ห้าฟองใหญ่ลอยขึ้นนะครับและอยู่ในหยดน้ำได้นานนะครับเป็นพระเก่ามีอายุนะครับเป็นพระยุคต้นที่สมเด็จโตสร้างแน่นอนขอบคุณครับ ถ้าเพื่อนๆชมแล้วถูกใจก็กดถูกใจนะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ จะมีสามข้อให้เลือก เราก็เลือกคำว่าทั้งหมดนะครับ แล้วกระดิ่งจะคอยเตือนเวลามีคลิปใหม่ออกมานะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay.